สวัสดีจ้าช่องครอบครัวจิเหลินนะจ๊ะเนาะ ขอขอบพระคุณไปยัง ผู้ใหญ่ใจดีนะจ๊ะเนาะดอกเตอรชยานันท์นะจ๊ะเนาะ ที่มอบสับปะรดให้ น้องจิเหลินและแม่แก้วตาได้กิน ขอขอบพระคุณ หลายๆเนาะค่ะเนาะที่เมตตาน้องจิเหลินและ คุณแม่ น้องจิเหลินกล้วยน้องจิเหลินก็สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ ขอขอบพระคุณ ดอกเตอรชยานันท์เนาะค่ะเนาะ ที่มอบกล้วยให้น้องจิเหลินสุกแล้ว เอาใส่ถุงปุ๋ยไว้ สุกหมดแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ กล้วยกล้วยกล้วย กล้วยหัวอาหาร สามถุง ใส่ถุงไว้ให้มันสุกเนาะค่ะเนาะนี่ นี่หัวอาหารที่ด็อกเตอร์ มอบให้น้องจิเหลินคุณแม่แก้วตา กล้วยก็ได้สามถุง สุกแล้วน้องจิเหลินก็จะได้กินเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณหลายๆที่เมตตาน้องจิเหลิน และครอบครัวคุณแม่แก้วตา คุณพ่อได้เอาสับปะรดไปให้คุณแม่แก้วตาได้กินแล้วเนาะจ้ะเนาะ แม่แก้วตากิน อ่างน้ำน้องจิเหลินใกล้ๆจะเสร็จแล้ว อ่างน้ำ จะเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่ามื้อนี้ก็จะเสร็จค่ะ ขอขอบพระคุณ ที่เมตตาน้องจิเหลินเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ สับปะรด รู้สึกดีใจ และภูมิใจค่ะมีแห้ง สู้ต่อไปอีก ดีใจหลายหลาย ที่มอบความ ที่อำนวยความสะดวกให้น้องจิเหลิน และแม่เนาะค่ะเนาะ พาไปเบิ่งอ่างไกลๆเนาะค่ะเนาะ ใกล้จะเสร็จแล้ว อ่างน้ำอ่างน้ำใกล้จะเสร็จแล้วจ้า อ่างน้ำน้องจิเหลินใกล้จะเสร็จแล้วเพิ่นว่ามื้อนี้ก็จะเสร็จ ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ อ่างน้ำ อ่างใส่น้ำคุณแม่แก้วตาเนาะค่ะเนาะนี่ เวลาเขาร้อนเขาก็จะได้ ตักเล่นอันนี้เขาเล่นไปเสร็จเมื่อกี้นี่ พอดีคุณแม่บ่ว่างก็เลยบ่ได้ ถ่ายให้เบิ่ง อ่างน้ำคุณแม่แก้วตาเขาเล่นดีดี ขอขอบพระคุณ หลายๆเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณท่าน ดอกเตอรชัยนันท์เนาะค่ะเนาะมอบกองทราย ให้คุณแม่แก้วตา เล่นจนลาบหมดแล้ว มักคัก มอบ สับปะรดให้น้องจิเหลินก็ได้มาแบ่งแม่แก้วตากินเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ ที่เมตตาน้องจิเหลินและครอบครัว คุณแม่แก้วตา สร้างอยู่ในโครงการเนาะค่ะเนาะ น้องก็ได้สับเปลี่ยนอาหารกินก็ รู้สึกว่าโอ้ยดีใจแฮงหลายเนาะค่ะเนาะ มักคักบักไอ้สับปะรด แม่แก้วตานี่มักคัก แป๊บเดียวกินหมด แม่แก้วตานี่มักคักสับปะรด ขอขอบคุณหลายๆ รู้สึกดีใจ หลายหลาย ที่ ดอกเตอร์ กับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเมตตาน้องจิเหลินและคุณแม่แก้วตาเนาะค่ะเนาะ รู้สึกภาคภูมิใจ ที่ว่าคนไทยเฮาบ่ทิ้งกันเนาะค่ะเนาะ น้องจิเหลิน ย่างรอบโลกอยู่เนาะ เอาสับปะรดไปให้น้องจิเหลินกินก่อน น้องจิเหลินชอบชอบสับปะรด ได้สับปะรดมานี่บ่ยอมกินหญ้าเลยค่ะ บ่ยอมแตะหญ้าเลยน้องจิเหลินนี่ สับปะรดกับกล้วย ดอกเตอร์ท่านมอบให้น้องจิเหลิน เห็นบ่ค่ะ กินดีดีค่ะ น้องจิเหลิน มักคัก แซ่บบ่ลูกหล่ะ ฮะน้องจิเหลินแซ่บบ่ อันอันนี้แสงเนาะค่ะเนาะมัน แดดครึ่งหนึ่ง อันนี้ครึ่งหนึ่ง มื้อนี้คุณแม่ กับคุณพ่อน้องจิเหลินไป เอาสับปะรดหลังหมู่ บ่รู้ว่ามีชื่อน้องจิเหลินนำก็เลยได้ไปเอาหลังหมู่กะ ได้ทำความสะอาดบ่ได้ลงซอยเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็ทำความสะอาดให้เพิ่น ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ ก็รู้สึกเสียวๆรถจักหน่อยหันหน้าไปเบิ่งรถ เห็นรถแล้วก็เลยกินต่อ พู้น แซ่บแฮงแฮง น้องจิเหลิน มักคัก จิเหลินชอบบักนัดบ่ลูก กล้วยก็ให้เขากินมื้อเช้านี้เนาะค่ะเนาะ คุณแม่บ่ได้ไอ้โทรศัพท์มันอันนี้เต็มมาเลยคุณแม่บ่ได้ ถ่ายให้เบิ่งความจำเต็มเพิ่ง ลบออก คุณแม่เลยบ่ได้ถ่ายลง แซ่บหลายน้องจิเหลิน สุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะขอขอบพระคุณไปยังดอกเตอร์ชัยนันท์เนาะค่ะเนาะ ที่มอบทุกสิ่งทุกอย่างอำนวยไอ้ มอบอำนวยความสะดวกให้น้องจิเหลินทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้น้องจิเหลิน ขอให้ ท่านดอกเตอร์จงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดให้ได้ดังใจเนาะค่ะเนาะ ขอให้เจริญเจริญเด้อค่ะเด้อ ขอขอบพระคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่ซอย อุดไอซอยดันช่องน้องจิเหลิน ซอยน้องจิเหลินโดยดีเสมอมา พระคุณนี่ น้องจิเหลินและครอบครัวจะบ่มีวันลืมเนาะค่ะเนาะ ขอขอบพระคุณค่ะ อย่าลืมน้องจิเหลินเด้อค่ะเด้อซอยดันช่องน้องนำแน่